Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับแล้วก็วันอาทิตย์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sunday Reflection หรือสะท้อนคิดวันอาทิตย์นะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ มีการอัปเดต Personal OKR หรือการตั้งเป้าส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งผมทำมาหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็part ที่ 2 จะเป็นเรื่องเล่าเรื่องชวนคุยสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ หรืออาจจะเอาเรื่องก่อนหน้านั้นก็ได้ แต่ว่าเป็นเรื่องเบาๆสบายๆหรือมีมิติอะไรบางอย่างก็อาจจะมีข้อคิดบางอย่างก็ชวนคุยกันสนุกๆนะ โอเค เราเริ่มต้นกันเลยนะครับ Objective ข้อที่ 1 ได้ขอบคุณที่ได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองนะครับ Key Result 1.1 อ่านหนังสือให้จบ 45 เล่ม สัปดาห์ที่ผ่านมาอ่านจบไปอีก 2 เล่ม ก็ตอนนี้สะสมมาแล้วทั้งไตรมาสนะ 45 เล่มนี้เป้าไตรมาสนะทำได้ 33 เล่ม ถือว่าช้าแต่ช้าไม่มากนะครับ ก็สัปดาห์นี้น่าจะมีจบอีกประมาณสัก 1-2 เล่มแน่ๆนะครับก็เดี๋ยวลองดูนะเท่าไหร่เท่านั้นอย่างที่ผมเรียนนะครับ ผมไม่ได้โอ้ตั้งเป้าแล้วจะต้องอ่านให้ได้ แล้วบางทีบางคนก็สงสัยว่าโหอาจารย์ถ้างี้เพื่อจะทำให้ได้จะต้องไปอ่านหนังสือบางๆไหมไม่เกี่ยว เดี๋ยวนี้อ่านหนังสือไม่ใช่เดี๋ยวนี้ <laughs> แต่ก่อนก็เป็นคือผมไม่เลือกเลยนะบางทีอยากอ่านเรื่องนี้ก็อ่านเรื่องนี้600หน้าก็อ่าน เป็นภาษาอังกฤษก็อ่านแน่นอนภาษาอังกฤษอ่านช้ากว่าภาษาไทยแน่นอนแต่ว่าอ่านหมดนะครับ เพิ่มเติมนิดนึง สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจะเรียกว่ามีกัลยาณมิตรหลายท่านเลยที่อ่านที่ออกหนังสือมานะครับผมยกตัวอย่างเท่าที่จำได้นะก็คุณดร.ดิ้งที่วันก่อนได้รีวิวไปแล้ววันนี้เล่มนี้อ่านจบแล้วนะครับที่เป็นหนังสือเล่มใหม่ คุณเบสกิติศักดิ์คงคาเนี่ยจริงๆออกมาหลายเล่มเลยนะแต่ผมมีคิวว่าจะอ่านนิยาย อีกเล่มหนึ่งนะครับเป็นนิยายที่ไปขอลายเซ็นมาวันก่อนคุณเบสมากรุณามาตีแบดด้วยกันก็เลยมีโอกาสได้ขอลายเซ็นนะซื้อมาขอลายเซ็นไปเล่มนั้นก็อยู่ในรถเนี่ยกำลังรออ่านเหมือนกันนิยาย แล้วก็มีใครล่ะ คุณโสพลนะครับคุณโสพลเนี่ยก็เป็นกัลยาณมิตรที่คุยกันทาง Facebook อยู่เรื่อยๆนะครับ กำลังแปลหนังสือชื่อ The Coming Wave ซึ่งหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่บิลเกตแนะนำให้อ่านนะครับ น่าจะเสร็จทันงานสัปดาห์หนังสือนี้นะครับ ก็กำลังรออยู่นะแล้วก็ หนังสือชุดของสำนักพิมพ์คูปของ คุณเอ ซึ่งผมเป็นแฟนคลับอยู่แล้วนะครับคุณเอ นิ้วกลมนะครับ ออกมา3เล่มรวด ซึ่งส่วนตัวก็ชอบ ทุกคนที่เขียนหนังสือในทั้ง3เล่มนี้เลยนะครับ จองไปแล้วเรียบร้อยยังไม่ได้หนังสือนะก็เดี๋ยวขอไล่ชื่อหนังสือนิดนึงนะว่าหนังสือที่คุณเอ ออกมาเนี่ยเอาชื่อคนแต่งก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอเปิดชื่อหนังสือนิดนึงเพราะว่ายังไม่ได้รับหนังสือนะครับ ชื่อคนแต่งก็มีตั้งแต่คุณเอกเขียนเอง ชื่อปลาปลาปอปลออาปลาปลาสบการณ์จริงนะครับ เป็นเรื่องราวของ ผู้บริหารซึ่ง จะเรียกว่าน่าจะเข้มข้นนะผมยังไม่ได้อ่านนะครับ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งที่คุณเอ ออกมา ก็เป็น ผลงานของ คุณแท็บรวิทย์หานอุตสาหะ ซึ่งก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่ผมก็ถ้าใครตามNopadol's Story น่าจะทราบว่าผมก็เป็น FC อยู่แล้วนะครับรวิทย์ Mid Life นะครับ แล้วก็อีกเล่มก็เป็นของคุณ รุตนะครับ คุณรุตเขียนหนังสือชื่อคำถาม100บาทกับคำถามล้านบาท เรียบร้อยซื้อมาเรียบร้อย 3 เล่ม ยังมีกัลยาณมิตรอีกนะครับ คือคุณหนุ่ยจากการตลาดวันละตอนนะครับในเพจ ซึ่งเมื่อรอบที่แล้ว ผมได้มีโอกาสเชิญคุณหนุ่ยไปงาน book club ที่ผมจัดนะครับ คุณหนุ่ยก็ออกหนังสืออันนี้ไปซื้อมาแล้ว นะอยู่ในมืออยู่ในมือ คุณหนุ่ยก็เพิ่งออกหนังสือเล่มล่าสุด ขายดีขึ้น100เท่ากับการตลาด100ตอนหนาปึกเลย เดี๋ยวอันนี้อาจจะได้อ่านก่อนเพราะว่าอยู่ในมือแล้วนะครับ นอกนั้นผมว่ายังมีอีกหลายท่านนะที่มีผลงานทยอยออกมา ก็มีสำนักพิมพ์กัลยาณมิตรที่พูดคุยกันก็ส่งหนังสือแปลมาให้ แล้วหนังสือหลาย ๆ เล่มเลยนะ ซึ่งต้องออกตัวไว้นิดนึงว่า ผมอาจจะไม่ได้แบบ อ่านได้ทุกเล่มที่ท่านส่งมาให้นะครับ ก็แต่ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ แต่ผมบอกไว้ทุกที่เลยว่าส่งมาแล้วเกิดไม่ได้อ่านนี่แบบ จะเสียใจหรือเปล่า <laughs> คือผมกลัวว่าเขา expect ว่าส่งมาแล้วต้องอ่านแล้วต้องรีวิวให้ทันงานสัปดาห์หนังสืออะไรเงี้ยซึ่งผมไม่ได้ รับจ้างรีวิวในรูปแบบนั้นนะครับ ก็ผมอ่านเพราะความชอบแล้วก็รีวิวเพราะความชอบเกือบ99%เลยนะครับ ที่ท่านฟังใน Nopadol's Story เนี่ย แต่ก็เลยบอกว่า มีอะไรให้อ่านเยอะมากครับ เพราะฉะนั้นก็ หนึ่งคือหนังสืออ่านจบ ไม่รู้จะจบทัน 45 เล่มหรือเปล่า แต่ว่า material หนังสือพร้อมนะครับ เหลือเวลานะครับ แต่ก็เป็นคนชอบอ่านอ่ะเลยเถิดมานานเลยนะเรื่องนี้Objective ที่ 2 ครับ ได้ขอบคุณที่แบ่งปันความรู้นะครับ ออกหนังสือ 1 เล่มอ่ะอันนี้หนังสือตัวเองนะครับ ศิลปะแห่งการไม่ทำแต่สำเร็จ เชียร์เชียร์เชียร์สำนักพิมพ์ที่ออกมาหน่อยแล้วกัน คือส่วนตัวนะ ผมรู้แหละว่า เอาตรงๆนะผมไม่ได้คาดหวังคาดหมายขนาดที่ว่าจะต้องติด bestseller อะไรแบบนั้นนะครับ หนังสือเพื่อนๆ หลายๆ คนออกมาเยอะแยะครับ แต่ผมก็มีความเกรงใจสำนักพิมพ์นิดนึงว่าเขาอุตส่าห์ เชื่อใจนะ <laughs> ว่าอาจารย์มาออกหนังสือกับเราผมไม่อยากเอาเจ๊งอ่ะเอาตรงๆแค่นั้นเอง วันนั้นฝากผลงานนี้ด้วยนะครับ ใน ร้านหนังสือทั่วประเทศนะครับ เข้าใจว่าน่าจะวางเร็วๆนี้ หรือไม่อย่างน้อยๆ ก็สั่ง search ชื่อนี้ สำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับ เป็นหนังสือที่ผมเพิ่งออกมา อันนี้ก็สำเร็จแล้วนะครับ ออกหนังสือหนึ่งเล่มสำเร็จแล้ว Objective ที่ 3 ได้ขอบคุณที่มีสุขภาพดีนะครับ Key Result 3.1 ออกกำลังกายให้ได้ 45 ครั้ง ในไตรมาสนี้นะครับ ทำไปได้ 32 แล้ว สัปดาห์ที่ผ่านมาออกไปได้อีก 4 วันนะครับก็ถือว่า เยอะนะสำหรับผมนะครับ ก็เยอะกว่าปกตินะ Key Result 3.2 IF อย่างน้อย 16-8 ได้ 45 วัน ก็ทำได้อีก 2 วันนะ ก็ได้เป็น 9 วันอันนี้ไม่ถึงเป้าแน่นอนนะครับ แล้วก็ Key Result 3.3 นอนมีสุขภาพนอนดีอ่ะ มีคุณภาพดีเนี่ย ทั้งหมด 45 วัน ก็สัปดาห์ที่ผ่านมา ต้องตื่นเช้าบ่อยหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ได้ 32 ก็ไม่น้อยนะครับ แต่ว่าได้มาอีกสักแค่ 3 วันเอง เพราะว่าด้วยความตื่นเช้าเนี่ยมันจะทำให้คุณภาพการนอนมันลดลง เพราะว่ามันจะนอนน้อยไปนิดนึง เพราะว่ากลับบ้านก็ดึกมืด โอเค คราวนี้เรื่องวันนี้อีก part หนึ่งนะที่อยากชวนคุยคือสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นสัปดาห์ที่ผม เป็นช่วง midterm ช่วง midterm ก็คือจะไม่มีการสอน เพราะว่าเด็กสอบ midterm กันนะครับโดยปกติช่วง midterm จะเป็นช่วงที่ผมค่อนข้างจะ ได้เป็นช่วงพักเบรกพักผ่อน เพราะว่า มันหยุดสอน 1 สัปดาห์เต็มนะครับแต่ midterm นี้เป็นพิเศษนะครับ เพราะว่ามีงานที่ปรึกษา งานบรรยายเยอะมากๆมันไม่ได้โทษใครนะ โทษตัวเองด้วยนะครับ เพราะว่าเวลารับงานบรรยายเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผมจะทำคือผมจะไม่รับซ้ำกับเวลาสอนที่ธรรมศาสตร์ เพราะผมเป็นอาจารย์ที่ธรรมศาสตร์ เพราะฉะนั้น ถ้าติดสอนผมก็จะบอกเขาว่าผมติด นั้นทุกงานบรรยายมันก็เลยถูกโหลดเข้ามา อยู่ในช่วง midterm เพราะว่ามันไม่มีบรรยายที่ธรรมศาสตร์มันก็จะหาวันง่ายเพราะนั้นเวลาใครนัดใครนัดเนี่ยพอมันติดสอนเนี่ยผมก็จะบอกว่าสัปดาห์นี้ผมว่างสัปดาห์นี้ผมว่างมันก็เลยทำให้สัปดาห์นี้อัดแน่นมากๆอัดแน่นมากๆ ส่วนใหญ่ก็มี 2 เรื่องหลักๆ ก็คือเรื่อง KPI กับเรื่อง OKR ซึ่งเป็น 2 เรื่องที่มีคนเชิญไปบรรยายมากที่สุดแหละนะครับ แต่คราวนี้สิ่งที่อยากจะเอามาชวนคุยแล้วกันเนาะ คือเรื่อง OKR เหตุผลเพราะงี้คือ KPI เนี่ยมันเป็นอะไรที่คนคุ้นเคยกันอยู่แล้ว แล้วคนก็รู้จักกันมานาน แต่พอทุกครั้งเลยนะ เวลาไปบรรยายเรื่อง OKR เนี่ยมันจะมีความเข้าใจที่ ไม่ตรงกันอยู่เยอะ ผมพูดกับทุกที่ ผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมพูดถูกใครไม่ทำตามผมผิด ต้องบอกแบบนี้นะครับ มันไม่มีใครไปจดลิขสิทธิ์ยึด definition หรือว่านิยามของ OKR เป็นของตัวเอง ต่างคนต่างมีความเชื่อของตัวเองได้ แม้กระทั่งหนังสือ OKR ซึ่ง ผมเชื่อว่า ผมอ่านเกือบทุกเล่ม ผมไม่เคลมว่าทุกเล่มนะ ที่ผมอ่านออก คือผมอ่านได้สองภาษา ภาษาไทยเนี่ย ผมคิดว่าไม่น่าจะมีคนเขียน OKR คนไทย ซึ่งก็มีหลายเล่มอยู่นะครับ นอกจากที่ผมเขียนหนังสือ OKR มาที่เกี่ยวข้อง OKR มาทั้งหมด 3 เล่ม แล้วก็แปล 1 เล่ม แต่มีคนไทยท่านอื่นๆที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ OKR ก็เขียนมา แล้วผมเชื่อว่าถ้าเป็นในภาษาไทยเนี่ยไม่น่าจะมีเล่มไหนที่ตกหูตก ลอดหูลอดตาผมไปเลย คือผมอ่านทุกเล่ม ภาษาอังกฤษ ตอนนี้เข้าไปดู Amazon ไล่ดูเนี่ย เอาเป็นว่าร้อยละ 90%แล้วกันนะ คือผมอ่านเกือบทุกเล่มเหมือนกันแล้วตอนนี้ก็ยังอ่านอยู่นะ ผมชอบอัปเดตความรู้นะครับ แม้กระทั่งคอร์สออนไลน์ต่างๆ ผมก็เข้าไปเรียน ประเด็นคือผมก็เลยบอกว่าแต่ละเล่มก็มีความต่างกันนะครับ อย่างที่ผมบอกว่ามันมีความเชื่อหรือว่ามันมีความรู้ความประสบการณ์ในการใช้แตกต่างกัน แล้วส่วนตัวผมอะผมเอาเล่มไหนเป็นหลักหรือเปล่า เปล่า ผมก็มีความเชื่อของผมเหมือนกัน แล้วผมก็ไปศึกษาบางทีบางเล่มเรื่องนี้ดี ผมก็ดึงเรื่องนี้มา บางเล่มเรื่องนี้ดี ผมก็ดึงเรื่องนี้มา คือเอามาผสมกลมกล่อมให้มันเป็นโมเดล OKR ที่ผมเชื่อว่าเป็น OKR ที่น่าจะสร้าง value หรือสร้างคุณค่าให้กับองค์กร แล้วผมเป็นคนที่อินเรื่องนี้ แล้วเผอิญผมก็เป็นอาจารย์ที่ทำวิจัยเรื่องนี้เป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยพอผมสร้างโมเดลขึ้นมา ผมก็เอาโมเดลนี้ไปสอนไปบรรยาย ไปให้คำปรึกษากับองค์กร ผมว่าหลายร้อยองค์กรยังไม่ได้นับ แต่หลักหลายร้อยแน่ๆครับ เผลอๆจะถึงพันด้วยซ้ำทำมาตลอดครับ แล้วก็เลยได้เห็นอุปสรรค ได้เห็นข้อคิดเห็นของผู้บริหาร ได้รู้ว่าสิ่งนี้พอทำไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นแบบไหน แล้ววิธีการแก้ที่องค์กรนี้ใช้วิธีนี้แก้ก็เอาวิธีนี้ลองมาใช้กับองค์กรหนึ่งแล้วมัน work ไม่ work ยังไงเนี่ย ได้ทำมาตลอด อันนี้เน้นว่าประสบการณ์มันทำให้ผมได้มาปรับโมเดล ให้มันเหมาะสมมากยิ่งขึ้น แล้วเนื่องจากเป็นนักวิจัยด้วย ก็เลยทำวิจัยว่าไอ้โมเดลที่ผมทำเนี่ยกับองค์กรในประเทศไทยเนี่ยมัน work จริงไหม มันทำให้เกิดประโยชน์จริงหรือเปล่า แล้วผลวิจัยมันก็ออกมายืนยันว่าใช่ ว่าโมเดลนี้มันส่งผลต่อ engagement ของพนักงานนะ มันส่งผลต่อ performance ของพนักงานนะ ซึ่งก็ดีใจ ซึ่งผมตีพิมพ์ผลงานวิจัยเกี่ยวกับ OKR เนี่ยในต่างประเทศเนี่ย3 paper นะครับ ในประเทศเนี่ย1 paper แล้วตอนนี้น่าจะมีกำลังจะมีแผนเขียนอีก1 paper ซึ่งก็เลยบอกว่าตอนที่ผมเขียนเนี่ยน้อยมากๆนะครับ ที่มีคนทำงานวิจัยเกี่ยวกับ OKR ในระดับที่ไปตีพิมพ์ใน Inter Journal ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับ ในต่างประเทศด้วย คือส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะ เวลาผม search Google Scholar หรือว่า search หา paper เพื่อทำ literature review เนี่ย จะเจอเป็น conference paper ซะมากกว่า paper ที่ตีพิมพ์ใน journal ระดับดีๆเนี่ยแทบไม่มีเลยครับ ซึ่งก็อันนี้ side story นิดนึง ก็เลยทำให้เราเวลาเขียน paper เรื่องนี้ ถ้า reader เขาไม่ได้อยู่ใน field นี้เขาจะคอมเมนต์มาว่าทำไมไม่อ้างอิง paper คนอื่น คืออยากจะบอกกลับไปว่าไม่มี paper ให้อ้างอิงไงครับ แต่ผมก็พยายามจะปรับอ้างอิงในสิ่งที่มันเกี่ยวข้องนะ ในเรื่องอื่นๆ อาจจะไม่ได้มี paper เรื่อง OKR โดยเฉพาะ แล้วก็เป็นเหตุผลว่า paper ลง OKR บาง paper ก็ได้รับการอ้างอิงเร็วมากแล้วสูงมาก เพราะว่าพอตอนหลังๆ นักวิจัยก็เริ่มมาทำ วิจัยเกี่ยวกับ OKR อ่ะกลับมา พอมันได้รับการยืนยันเนี่ยว่า OKR มัน work จริงๆ ในบริบทอย่างน้อยๆผมเน้นในบริบทของประเทศไทย ผมก็เริ่มมั่นใจว่าการใช้ OKR ในแนวนี้ เป็น OKR ที่น่าจะประสบความสำเร็จ คราวนี้เวลาไปบรรยายแน่นอนก็จะมีผู้บริหารที่อาจจะมอง OKR คนละแบบกับผม หลายๆท่านเลยนะ มองว่ามันเป็น better version of KPI หลายๆท่านใช้ OKR แบบ KPI ผมขีดเส้นใต้อีกทีนะครับ ผมไม่ได้บอกท่านผิดเลยนะครับ แต่สิ่งที่ผมนำเสนอไปผมพูดกับทุกท่านว่าผิดถูกมันขึ้นอยู่กับท่านแหละ ท่านคิดว่าวิธีไหน work ใช้วิธีนั้น ผมไม่ใช่เจ้าของ OKR หรือว่าผมไม่ใช่คนที่จะมาบอกว่าคนไหนทำผิดคนไหนทำถูก มันไม่มีคำว่าผิดถูกหรอก แต่ผมอยากจะชี้ให้เห็นว่าการใช้ OKR ไปแทน KPI มันไม่ได้ทำให้ value added เพิ่มขึ้น มันก็คือการใช้ KPI เพียงแต่ว่าท่านเรียกมันว่า OKR คำถามที่เจอบ่อยที่สุดเลย แล้วอาจารย์คิดว่า OKR กับ KPI ต่างกันอย่างไร จริงๆ ผมเคยจัดรายการ OKR Weekly มาน่าจะ 2 ปีเลยนะครับ ดูคลิปย้อนหลังได้ เป็นรายการแยกพิเศษ ออกมาด้วยซ้ำนะครับ ตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่า Nopadol's Story เนี่ยทำเป็นรายการหลัก 7 วันต่อสัปดาห์ แล้วมีแถมให้อีกตอนหนึ่งเป็น OKR Weekly เพิ่มขึ้นอีกตอนหนึ่งด้วยซ้ำแต่ว่าสุดท้ายก็ยุบมันกลายเป็นหนึ่ง ในรายการนะแต่ anyway ครับผมพูดเรื่องนี้ไปพอสมควรแล้วเพียงแต่ว่าในปี 2 ปีที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้พูดมากนัก วันนี้อยากจะแชร์ให้ท่านเห็นว่า มันมีมุมต่างยังไงนะครับเผื่อท่านจะไปเป็นประโยชน์ในองค์กรนั่น ไม่ว่าท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามนะครับ OKR กับ KPI OKR ย่อมาจาก Objective and Key Result KPI ย่อมาจากคำว่า Key Performance Indicator พูดเร็วๆแบบนี้ KPI เนี่ยเป็นเครื่องมือในการ control ควบคุม เพราะฉะนั้น KPI เนี่ยจะมีการวัดทุกเรื่องที่มันอยู่ใน job description เราทำงานอะไรเราจะวัดครบถ้วน ในขณะที่ OKR เนี่ยเราจะวัดบางเรื่องบางอย่างเท่านั้น เพราะ OKR มันคือการวัด priority ดังนั้นเนี่ย OKR ไม่มีคำว่าครบ แต่ถ้าเกิดท่านใดบอกว่า เอา KPI มายัดมาเป็น Key Result ของ OKR ท่านกำลังใช้เครื่องมือเดิม เพียงแต่ท่านเปลี่ยน format ในการเขียน มีบางท่านอาจจะบอกว่า เฮ้ย ก็ที่ทำงานผมทำแบบนี้ ที่องค์กร ที่ทำอยู่ทำแบบนี้ ก็ไม่ได้บอกอีกครั้งไม่ได้บอกว่าที่ท่านทำผิด แต่ว่าการทำแบบนี้ format มันคือ KPI format มันไม่คืออย่างนี้ จะบอกไม่ใช่ OKR เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าทำไมเขาจะเรียก OKR ไม่ได้เหรอ เรียกได้ครับ แต่ว่ามันไม่มี additional value จากการทำ KPI อ่ะ คือ KPI กับ OKR มันคือ equivalent แค่ format คนละ format ถ้าเกิดยัด KPI ทุกตัวมันอยู่ใน OKR นะ แต่ OKR เนี่ยมันทำเพื่อ drive priority move จากจุด A ไปเป็นจุด B เท่านั้นเองนะครับ มุมที่ 2 เร็วๆ คือ ตัว KPI อ่ะมันมักจะเป็น top down ซะเยอะ แต่ผมไม่ได้บอกไม่มี bottom up KPI นะ แต่บอกว่าส่วนใหญ่มันมักจะเป็น top down เพราะว่าอะไร เพราะมันมี sense ของการควบคุมอยู่ มันจะมี sense ของการแจกเป้าลงไปว่าใครควรได้เป้าเท่าไหร่ยังไง คนนี้จ้างมาตำแหน่งนี้ควรจะต้องทำอะไรให้ได้ KPI จะเป็น sense นั้น ส่วน OKR เนี่ยมันคือการเปิดให้คนได้คิด เราจะเรียกว่าผสมก็ได้นะระหว่าง top down กับ bottom up อ่ะ คือมันจะเริ่มต้นจากการที่บอกก่อนว่า เอ้ย สิ่งนี้ที่เราต้องการเนี่ยคือเรื่องนี้ แต่ก็ต้องเปิดโอกาสให้พนักงานคิดว่าเขาอยากทำอะไร มันเป็นการตอบสิ่งที่องค์กรอยากได้แล้วเราอยากทำ เพราะฉะนั้น OKR เนี่ยมันต้องมาจากความอยากทำของเรา อันที่ 3 อันนี้จะเป็นอันที่ถูกดีเบตเยอะสุดเลย KPI เนี่ยมักจะลิงก์กับแรงจูงใจภายนอก เช่นการขึ้นเงินเดือน การจ่ายโบนัส การประเมินพนักงาน แต่ OKR เนี่ยมันจะลิงก์กับแรงจูงใจภายใน คือทำเพราะอยากทำ ซึ่งไอ้ที่ผมบอกว่าโดนดีเบตเยอะมาก คือบอกมีจริงเหรอทำเพราะอยากทำ มนุษย์ทุกคนมีแรงจูงใจ 2 แบบ แรงจูงใจภายนอกกับแรงจูงใจภายใน บางคนอาจจะคิดว่าโลกสวย ทุกอย่างต้องเป็นเงิน ถ้าไม่มีเงินไม่อยากทำหรอก ผมเชื่อว่าทุกคนนะ ทุกคนจะเพียงแต่ว่าจะรู้หรือไม่รู้เท่านั้นเอง เรามีแรงจูงใจภายในอยู่ครับ พูดแบบนี้ผมไม่ได้บอกว่ามี OKR แล้วจะไม่ขึ้นเงินเดือนนะครับ มี OKR แล้วจะไม่จ่ายโบนัสนะครับ การใช้แรงจูงใจภายนอกใช้ต่อไป OKR ไม่ได้ไป replace หรือไม่ได้ไปทดแทนแรงจูงใจภายนอก แต่ผมกำลังชวนคิดว่ามันจะไปจุด engine ของแรงจูงใจภายในเกิดขึ้น ก็จะมีคนที่เชื่อหรือคนที่ไม่เชื่อ คนที่ไม่เชื่อเขาก็จะบอกว่าอันนี้ทำได้แต่ทฤษฎี ปฏิบัติเนี่ยต้องใช้เงินเท่านั้นแหละ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ ผมก็ด้วยความเคารพผมก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ ถ้างั้นท่านก็ใช้ในระบบจ่ายเงินอย่างเดียวก็ได้ แต่ผมยังเชียร์องค์กรที่อยากจะทดลองอยู่ก่อนว่า คุณจ่ายเงินไปแล้วไง คุณก็จ่ายเท่าเดิมอ่ะ คุณอยากขึ้นเงินเดือนคุณก็ขึ้นไป ผมไม่ได้ลบล้างระบบนั้นทิ้ง แต่เอา OKR มาจุดเครื่องยนต์ที่เรียกว่าแรงจูงใจภายในกันเถอะ ถ้าสมมุติจุดไม่ได้ โลกสวยมันก็เท่าเดิมจริงไหม แต่ถ้าจุดได้องค์กรเปลี่ยนพนักงานเปลี่ยนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมมักจะบอกเสมอว่า OKR เนี่ยความสำเร็จเนี่ยมันคือการสร้างแรงจูงใจภายใน มีคนเคยบอกผมแม้กระทั่งแบบนี้นะ บอกอาจารย์เอาไปใช้จริงอะไม่ได้หรอก พอบอกว่าไม่มีเงินปุ๊บคนไม่ทำเลย สุดท้ายเนี่ยผมเลยต้องไปลิงก์ กับ เงินเดือน พอลิงก์กับเงินเดือนคนทำกันหมดเลยนะอาจารย์ กลับมานะ ผมไม่คิดว่าการที่ให้คนเขียน OKR กันหมด เพราะว่าอยากได้ขึ้นเงินเดือนคือความสำเร็จของการใช้ OKR นะครับ definition ความสำเร็จของผมคือทำ OKR แล้วมีความสุขมากขึ้น ทำ OKR แล้วมีแรงจูงใจภายในเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นการให้ทำโดยการไปลิงก์กับเงินเดือนเนี่ย มันไม่ใช่ความสำเร็จของการทำ OKR สำหรับผมเลย จริงๆ สิ่งที่ท่านทำอยู่คือ KPI ตัวเดิมนั่นแหละ เพียงแต่ท่านเปลี่ยนชื่อเป็น OKR หรือท่านมี KPI อยู่แล้ว แล้วก็ลิงก์เงินเดือน แล้วท่านก็มี OKR แล้วก็ลิงก์เงินเดือน ท่านกำลังมี KPI 2 ชุด KPI ชุดหนึ่งที่เรียกว่า KPI KPI ชุดหนึ่งที่เรียกว่า OKR การทำแบบนั้นไม่ได้สร้าง อะไรใหม่ให้กับองค์กรนั่นเลย ผมยังเชียร์ว่า OKR ไปลิงก์กับแรงจูงใจภายในดีกว่า มีหลายคนคอมเมนต์ว่า OKR คืองานการกุศล คอมเมนต์ว่า OKR คือการทำอะไรที่ไม่ได้รับผลตอบแทน การเป็นคนดีเพื่อสังคมเพื่อองค์กร การเสียสละส่วนตัวเพื่อองค์กร ผมก็ยังไม่เห็นด้วย ส่วนตัวผมนะครับ ถ้าท่านยังคิดว่าเป็นการเสียสละเพื่อองค์กรโดยไม่ได้รับผลตอบแทน แสดงว่ามันยังไม่ใช่สิ่งที่ท่านอยากทำแสดงว่ามันยังไม่ใช่แรงจูงใจภายในของท่าน หรือผมพูดในเวอร์ชันของผมคือ แสดงว่ามันยังไม่ใช่ OKR ครับ OKR มันต้องเป็นสิ่งที่เราอยากทำแล้วเราไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่อยากทำเนี่ยมันคือความทุกข์ความยากลำบาก แต่ฉันจะเป็นคนดีเพื่อเสียสละตัวเองเพื่อองค์กรไม่ใช่ครับ ถ้ายังเป็นแบบนั้นผมยังไม่ใช่ว่าเป็น OKR ครับ ถ้าทำด้วยความเป็นทุกข์แต่ว่าเอาหน้าเพื่อองค์กรเจริญเติบโต เรายอมทุกข์เรายอมเสียสละอันนั้นยังไม่ใช่ OKR ครับ OKR ต้องเป็นสิ่งที่อยากทำเราไม่เคยคิดว่าการดู Netflix เป็นการ ทำบุญ การดู Netflix เป็นการทำการกุศลจริงป่ะ เพราะเราชอบดู Netflix ถูกไหม แบบเดียวกันหาแบบนั้นให้เจอกับงาน ผมไม่ได้บอกว่าหาง่าย บางคนอาจจะหาไม่ได้ก็ได้งานมันเฮงซวยหัวหน้า ไม่ดีเลยนู่นนี่นั่น แต่ถ้าหาไม่ได้ก็เท่าเดิมครับ แต่หาได้ชีวิตเราจะเปลี่ยนครับ ซึ่งจะหายังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันในรายละเอียดเยอะแยะมากมายครับ ผมก็ศึกษาเรื่องนี้มาพอสมควร แล้ว ผมไม่ได้โลกสวยเหตุผล เพราะว่าผมเห็นคนทำสำเร็จ ไม่น้อย บางเรื่องเล่าได้ บางเรื่องเล่าไม่ได้ เนื่องจากเป็น เซ็น NDA ไว้ Non Disclosure Agreement เขาก็บอกว่าห้ามเอาชื่อองค์กรเขาไปเล่าที่อื่นนะเอาความลับที่เขาทำไปเล่าที่อื่นนะ เราต้องเคารพสิ่งที่เราเซ็นนะว่าบางที่ผมก็ ถามเขาขออนุญาตเขาแล้วเขาก็ให้นะครับ ก็ ทั้งหมดทั้งปวงที่อยากเล่ามันคือสัปดาห์นี้พูดแต่เรื่องนี้ก็เจอ feedback เจออะไรก็เข้าใจนะจริงๆไม่ใช่เฉพาะสัปดาห์นี้หรอก ทุกสัปดาห์แหละก็จะเจออยู่เรื่อยๆ แต่ว่าไม่ได้บอกนะครับ ใครไม่เห็นด้วยกับผมผิด หรือไม่เคยหงุดหงิดใครนะครับ แต่ว่าก็จะบอกในสิ่งที่ผมคิดว่ามันจะ work นะครับ จริงๆ ท่านไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะ เวลาผมไปบรรยายเนี่ย ท่านจะใช้หรือท่านไม่ใช้ ผมไม่ได้ทำให้ผมมีรายได้ลดลงหรือเพิ่มขึ้น แต่ว่าผมพยายามสุดตัว ถ้าใครเคยฟังบรรยายผมจะรู้สึกว่าผมอิน ผมคิดว่ามันดีดีกับท่านนั่นแหละ จริงๆ ท่านไม่ใช้หรือท่านใช้ผม no difference นะคือยังไงก็ได้นะครับ ผมแล้วแต่ แต่ว่าอะไรที่ผมคิดว่ามัน work แล้วผมเชื่อว่า work เพราะผมทำวิจัยมาแล้ว ผมก็จะพยายามเล่า แล้วอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตอนนะ วันนี้ก็อาจจะดูยาวหน่อยนะครับ แต่ว่าก็อยากจะเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับว่า รูปแบบระบบมันเป็นแบบนี้ เดี๋ยว อาจจะสร้างลงผมจะสร้าง โปรเจกต์ดีๆ อะไรหลายอย่างเกิดขึ้นในอนาคต เดี๋ยวกำลังขอ ตกผลึกนิดนึง ตกผลึกกับตัวเองในแง่ของจริงๆอะโมเดลมาแล้วพร้อมแล้วครับ พร้อมที่จะปล่อยแล้ว แต่ว่า เวลาครับเวลาต้องเช็คนิดนึงครับถ้าปล่อยไปเกิดมันเวลาไม่พอก็จะลำบากนะครับ โอเคครับ วันนี้คงประมาณนี้นะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.